สวัสดีครับพี่ทุกท่านนะครับที่ครบวาระเกษียณอายุราชการในปีนี้นะครับ ก็ถือว่า เป็น เส้นทางชีวิตราชการที่จะต้องเดินทางมาถึงอายุ หกสิบ ปี ซึ่งเข้าสู่เส้นทางของถนนสายที่ หกสิบเอ็ด ทางแห่งเกียรติยศ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ทำหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์มาด้วยดีโดยตลอดนะครับเพื่อความผาสุกของพี่น้องประชาชนนะครับหลังจากนี้ก็ ก็หวังว่าท่านคงจะ เข้าไปอยู่ใน ครอบครัวนะครับที่มีความสุขดูแลครอบครัวแล้วก็รักษาสุขภาพอนามัยให้แข็งแรงนะครับ ก็มีอะไรให้ผมรับใช้มีอะไรที่ต้องมาเที่ยวหาก็แวะมาเยี่ยมเยียนกันบ้างนะครับ ขอบคุณครับ
ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่เกษียณอายุราชการนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญร่างกายแข็งแรงนะครับและขออนุญาตเอาแนวคิด แนวปฏิบัติดีๆของพี่ๆไปเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างให้น้องๆต่อไปนะครับขอให้โชคดีครับพี่ๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆตำรวจทุกคนนะครับที่เกษียณอายุราชการนะครับในปี หกสี่ นะครับกับผมก็ขออวยพรให้พี่ๆทุกคนนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับใช้ชีวิตวัยเกษียณอย่างมีความสุขนะครับกับดูแลครอบครัวและดูแลตัวเองอย่างมีความสุขนะครับ ถ้าเกิดมีอะไรให้ผมรับใช้ก็ยินดีตลอดเวลาครับขอบคุณครับ
ก็ สวัสดีพี่ๆครับ ทุกท่านนะครับ ผมผมพันตำรวจเอกพงศกรรัศมีโรจน์สกุลนะครับ น่านห้านะครับ ก็อยู่ระหว่างการเดินทางนะครับผม กำลังเดินทางนะครับฝนก็กำลังตกนะครับ จังหวัดน่านต้องกราบขออภัยที่ที่ไม่ได้แต่งเครื่องแบบนะครับ ก็พี่ๆทุกท่านทั้งที่จะเกษียณแล้วก็จะขอ early นะครับผมก็ต้องขอแสดงการคารวะทุกท่านนะครับ ในการที่พวกท่านถือว่าเป็น ผู้กล้าผู้ ที่เผชิญอะไรมาเยอะจากชีวิตราชการนะครับ เพราะว่าชีวิตราชการตำรวจเนี่ยอยู่จนเกษียณเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ ยิ่งกว่าลิเกลาโลงยิ่งกว่าการถอดหัวโขนนะครับ เพราะว่า เจ็บจริงกระสุนจริงนะครับคุกตารางก็ของจริงนะครับ ก็คงไม่มีอะไรที่จะพูดกันเยอะๆนะครับเพราะว่าต้องใช้เวลาจำกัดอยู่นะครับ ผมอยากให้พี่ๆที่มีเวลาหลังเกษียณเนี่ยได้หาดูภาพยนตร์สามเรื่องนะครับ เพื่อเป็นการทบทวนในชีวิตราชการที่ผ่านมานะครับเรื่องแรกเป็นเป็นภาพยนตร์ไทยของ ท่านมุ้ยนะครับ นำแสดงโดยสรพงษ์ชาตรีนะครับ ทำไว้นานละนะครับ ชื่อหนังก็คือมือปืนสองสารวินนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ครับ นี่นะครับ เห็นนะครับโอเคนะครับเนาะ ก็เป็นชีวิตตำรวจในช่วงแรกๆที่รับราชการนะครับ ที่ ที่ยังเป็นคนหนุ่มแล้วก็เจอความย้อนแย้งในหลายๆเรื่องนะครับ เรื่องที่สองเป็นภาพยนตร์ฝรั่งครับเป็นผลงานการแสดงของอัลเบิร์ตโรเบิร์ตเดนิโรนะครับกับอัลปาชิโนนะครับ คือภาพยนตร์เรื่องเรื่อง Heat นะครับนี่ครับ นี่ครับเรื่อง Heat ครับ ครับ เป็นชีวิตตำรวจกับชีวิตของโจรนะครับที่ได้เห็นใน detail ในรายละเอียดตรงนั้นนะครับ ส่วนเรื่องเนี่ยเหมาะสำหรับการได้ดูหลังเกษียณจริงๆเลยนะครับเป็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับองค์กรที่จะปิดตัวลงเป็นสำนักพิมพ์นะครับ เป็นหนังฝรั่งเช่นกันนะครับ ชื่อ The Secret Life นะครับ of Walter Mitty นะครับ มาดูนะครับ ก็สามเรื่องนะครับลองลองไปหากันดูนะครับก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีนะครับมีโอกาสว่างๆพบเจอกันก็ทักทายกันรักษาสุขภาพครับสวัสดีครับ
วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป Da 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 da. Da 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 ไม่อาจทำให้ใจ
ของเรานั้นเปลี่ยนผัน
สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
เพื่อจะมี
จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน คือเพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
โชคดีครับโชคดีครับ